โอเคนะ เมื่อกี้ผมเงียบไปสักพักขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปหน่อยนะ ขออภัยด้วย นะ เพราะว่าเนื่องจากผมติดเรียนออนไลน์นะขออภัยที่ผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปหน่อยนะ ขออภัยด้วย นะผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะว่าเรียนออนไลน์นี่แหละ แต่ผมจะพยายามอัดคลิปก็แล้วกัน วันนี้มาประกาศข่าวแค่นี้นะ เพราะว่าผมติดอะไรนะ เพราะว่าผมอ่ะโคตรแบบไม่อาจจะไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะเรียนออนไลน์นี่แหละนะ ถ้าไม่มีเรียนออนไลน์นะ ผมน่าจะอัดคลิปเยอะๆกว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ อาจจะไม่ได้อัดคลิปนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม วันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บยาโอ้โห อะไรเนี่ย นะคุณผู้ชม นะคุณผู้ชม บาย